เนี่ยเราถึงสงสัยว่าบางทีหนีทัพหรือไม่หนีทัพเนี่ยบางทีไม่ค่อยอยากหนี
เออถ้าหนีตายทั้งโคตร
อ๋อคุมเข้มคุมเข้ม
คล้ายๆคล้ายๆเหมือนกับองซานซูจีในปัจจุบันนะอาจารย์นะเป็น house arrest นะ
ใช่ใช่
คือกักบริเวณเหมือนกันนะ
กักบริเวณคุมไว้ก่อน
เออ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 
คุมไว้ก่อน นะฮะแล้วก็พอถึงเวลาเกิดปัญหาปั๊บพวกเผาทั้งเป็น
โอ้โห
นะทีนี้ ถ้าใครแย่งราชสมบัติก็ถูกลงโทษรุนแรงเหมือนกัน
เออเออ
นะฮะเพราะนั้นประดุงเนี่ยนะฮะปราบคือว่าแกปราบมาก แกปราบมากแต่แกขึ้นมาเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่
อืมอืม
เพราะ ท้ายที่สุดเนี่ยแกรวมพม่าได้เป็นปึกแผ่นด้วยใช่ไหม
อืม
และลูกชายแกที่ผมเล่าให้ฟังคราวที่แล้วที่ไปรบเมืองยักษ์ไข่และชนะไง
อ่า
จึงทำให้เกิดความฮึกเหิม
อ่า
แล้วก็มาเปิดศึกเก้าทัพเพราะนั้นก่อนเราคงสงสัยว่าแกขึ้นครองราชย์2325แล้วแกไปหายเป็นไง3 ปีมาเกิดศึกเก้าทัพ2328แกมัวส่งคนไปรบอารักัน
เออ เอออารักันหรือว่ายักษ์ไข่
ยักษ์ไข่นะพอรบชนะยักษ์ไข่เสร็จแล้วปั๊บแกเปิดศึกใหญ่กับเราเลยก็คือเรารู้กันว่า
อ่า
สงครามเก้าทัพ
เอางี้อาจารย์พูดค้างเมื่อวานนิดหนึ่งก่อนจะไปเรื่องสงครามเก้าทัพนะอาจารย์พูดค้างไว้นิดหนึ่งบอกว่าเรื่องยักษ์ไข่นี่น่าคุย
เรื่องยักษ์ไข่น่าคุยครับ
มะไข่หรือยักษ์ไข่อาจารย์
ยักษ์ไข่ยักษ์ไข่ไม่ใช่มะไข่
ยักษ์ไข่นะไม่ใช่มะ ถ้ามะไข่นี่ต้องไปหาคุณสุชาติตันเจริญนะ เอาเรื่องยักษ์ไข่เป็นเกร็ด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 
ยักษ์ไข่ยักษ์ไข่ คือยักษ์ไข่เนี่ยนะครับ คือพวกนี้เนี่ยเข้าใจว่าเป็นพวกที่อยู่ในสายกลุ่มเป็นชาติพันธุ์เดียวกับพวกพม่าพูดภาษาพม่าเหมือนกัน
อืม
นะฮะแต่จะพูดด้วยสำนวนที่เร็วกว่า
อืม
แล้วก็ออกเสียงตัวรอ
อืม
ทีนี้พวกยักษ์ไข่เป็นงี้
ครับ
พวกยักษ์ไข่เนี่ยนะพวกไปตั้งถิ่นฐานอยู่ทางซีกตะวันตก
ของพม่า
ใช่ติดออกไปทางด้านไอออกไปทางไอ
บังคลาเทศอินเดีย
อะไรนะจิตกอง
จิตตกอง
ถัดไปทางจิตกองทางอะไรนั่น
บังคลาเทศ
ใช่
บังคลาเทศ
ที นี้อย่างนี้นะ พม่าส่วนใหญ่เนี่ย คุณวิระ
ครับ
เขาจะอยู่ตรง ต้นลุ่มน้ำอิราวดีตอนบน
อืม
พวกยักษ์ไข่เนี่ยนะฮะจะเดินทางไปพม่าจะเดินทางไปยักษ์ไข่เนี่ยจะต้องลงมาทางด้านล่าง
แล้วอ้อมขึ้นไป
อ้อมขึ้นไปแต่สมัยก่อนจะเดินทางทางนั้น
เพราะมันมีเทือกเขากั้นอยู่ใช่ไหมอาจารย์
อะละกันโยมา
อาละกันโยมา
อะละกันโยมาเพราะฉะนั้น
มันคล้ายๆกับเทือกเขาตะนาวศรีเราเนี่ยนะ
อ๋อใช่ใช่
จาก เหนือลงมาใต้
ใช่ทีนี้พวกอารักันเนี่ยนะฮะก็เป็นพวกที่อยู่ตั้งอยู่ในลุ่มน้ำลำคลอง
อืม
ตั้งอยู่ในแม่น้ำแม่น้ำหนึ่งเรียกว่าแม่น้ำคาราดาน
แม่น้ำคาราดาน
ทีนี้ รู้ไหมพวกยักษ์ไข่เนี่ยอารยธรรมมันเก่าแก่มาก
อืม
คุณวิระเขาเชื่อว่าแม้กระทั่งไอ้เสมาธรรมจักรเนี่ยนะ
อืม
ที่ว่าเก่าที่สุดเนี่ยก็เจอที่ยักษ์ไข่
อ่า
นะฮะมีของมีวัดวาอารามเก่าแก่อย่างสมมติเราพูดถึงสมัยเวสาลีสมัยอะไรเงี้ยนะนั่นคือยักษ์ไข่
อ่า พี่หยา
นะนี่คือยักษ์ไข่เก่ามากเลย
ไอ้ นี่มันแบบโยงไปถึงพุทธกาลเลยนะอาจารย์นะ
ใช่ คือเรื่องของอายุของยักษ์ไข่เนี่ยเป็นเรื่องที่อาจจะบอกว่าเป็นชุมชนที่รับพุทธศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง
อ่า
ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อ่าอ๋ออ๋ออ๋อ
ทีนี้ พวกยะไข่ที่มาเป็นใหญ่และรบกับพม่าอยู่เนี่ยนะ
อืม
มันประมาณคริสตศตวรรษที่14 15ก็คือสักประมาณช่วงตะเบงชเวตี้หรือก่อนหน้าตะเบงชเวตี้ขึ้นไปหน่อย
อ่า
นะพวกนี้เนี่ยนะฮะ ตั้งเมืองหลวงนะอยู่ที่เมืองเขาเรียกว่ามาเร่าอู มาเร่าอู
ชื่อแต่ละชื่อนี่แหมมันฟังยากจำยากจัง
นี่แต่เรื่องสรุปมันงี้
เออ
พวกยะไข่เนี่ยนะฮะ เมืองของเขาเนี่ยนะมันตั้งลึกไปในแม่น้ำมาก
อ่า
คือถ้าสมัยก่อนจะเดินเรือเป็นพวกเรือใบเข้าไปอย่างเงี้ยนะเป็นวันๆจากปากน้ำเข้าไปเป็นวันๆกว่าจะถึงไอ้เมืองคาราดานเนี่ย
อ่า จากปากน้ำเข้าไป โอ้โห อ่า
นะฮะ
ครับ
จากปากน้ำเข้าไปเนี่ยเป็นวันๆกว่าจะถึงเมืองอารักันนะฮะเมืองไอ้คาราดานเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
คราวนี้ทำไมรู้ไหมฮะผมเคยไปนี่
อ่า
ไอ้เมืองมันเนี่ยนะเป็นป้อมปราการขนาดใหญ่
โอ้
เอาภูเขามาทำเป็นกำแพง
ไอ้ยา
แล้ว คือภูเขาเนี่ยนะคุณวีระสมมติว่าภูเขาเนี่ยมันทิ้งช่วงกัน
แล้วก็ก่อกำแพง
ก็ก่อกำแพงไป
เชื่อมภูเขาไปเลย
เชื่อมภูเขาเลยนะตั้งหลายส่วนและบางทีก็กันเอากันให้มันเกิดเป็นทะเลสาบและอาศัยแนวตรงนั้นเนี่ยเป็นคูพระนครก็มี
เออ โอ้ โอ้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 
นะ และกำแพงอารักันเนี่ยมันหลายชั้นเหลือเกินคุณวีระ
ครับ
มันมหาศาลมากและมันตั้งอยู่ลึกเข้าไปในน้ำปรากฏพวกนี้เป็นอะไรคุณว่ามันเป็นโจรสลัด
อ้าว
อ๋อ วันดีคืนดีนะเอาคนคุมพวกกองทัพเรือนะออกไปปล้นพวกฝรั่งพวกอะไรนี่รู้ดีเลยรู้ไส้พวกอารักันเลยพวกโปรตุเกสพวกดัตช์เนี่ย
อ่า อ่า อ่าอ่า
นะปล้นเสร็จพวกก็เข้ามาในลำน้ำของตัวเองสิ
แล้วก็ขึ้นไป
ก็ขึ้นไปก็ไปสร้างไปเอา ไอ้วังเนี่ยทำเป็นทองอ่ะ
อ่า
เอางั้นละกันวันเนี่ยนะฮะทางเป็นทองไอ้พวกพื้นพวกอะไรเนี่ยปูเป็นทองนี่หลักฐานดัตช์พูด
อ่าอ่าอ่า
นะแล้วก็พวกอารักันเนี่ยนะฮะพอ พม่าหรือมอญเสียหลักเนี่ยพวกก็ยกมาปล้น
มันมาทุกที
เพราะนั้นจำได้ไหมคราวที่สมเด็จพระนเรศวร
สมัยพระนเรศวรไปนี่แหละจำได้
พวกนี้เนี่ยนะฮะ
เออ
เข้าตีปล้นเมืองพะโคเอาช้างผงช้างเผือกเอาใครไปแม้กระทั่งมีการต่อรองเอาเจ้านายผู้หญิงของทางฝ่ายไทยไป
เออ อ่า
นะไปแต่งงานอยู่ทางโน้นไปเกิดลูกหลานอยู่ทางโน้นก็มี
อ่าโอ้โอ้
นะฮะแล้วก็โอ้ยขนสมบัติพัสถานอะไรต่ออะไรต่างๆไป
อ่าอ่า
เขาเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะเป็นหลักฐานพงศาวดารอารักันยะไข่เนี่ย
อ่าอ่า
บอกในสมัยที่สมเด็จพระนเรศวรขึ้นไปรบศึกตองอูคงจำได้ว่า
จำได้จำได้ครับ
ท่านจะไปเอาตัวนันทบุเรงและนันทบุเรงเนี่ยถูกพระเจ้าตองอูเนี่ยเอาขึ้นไปท่านก็ตามไปรบใช่ไหม
อ่า
พวกยะไข่เนี่ยนะฮะมาลบตัดเสบียงทางตอนล่าง
อ่า
ทำให้ทัพไทยเนี่ยขาดเสบียงหลักฐานอารักันเนี่ยพูดเลยเถิดไปถึงกับว่าจับพระอนุชาของสมเด็จพระนเรศวรเอาเป็นตัวประกัน
อ๋อจับพระเอกอาทศรสได้เลยเหรอ
สงสัยอย่างนั้น
โอ
แล้วก็เอาเป็นตัวประกันเพื่อจะแลกทรัพย์สิน
้ อันน่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น แสบแสบ
แสบ <laughs> อาจจะเป็นเหตุให้มีการถอยทัพด้วยไหมอาจารย์เป็นไปได้นะอันนี้เดา
แสบเหมือนกันแสบ อันนี้จะ เอานี้ที่สำคัญนะครับคุณวีระที่ถอยทัพเนี่ยเพราะขาดเสบียง
อ่าอ่า
อย่างสาหัส
อ่า
อย่างสาหัส
ครับ
และพวกที่ตัดเสบียงคือยักษ์ไข่เพราะข้างล่างมันไม่เหลือไข่แล้ววันหลังนะคุณวีระเรามีเวลาเนี่ยต้องคุยเรื่องมอญเอางี้
อืม อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
นะแต่พวกมอญเนี่ยมันถูกกวาดไปหมดเลยนะช่วงนันทบุรีไงใช่ไหม
อ่า อ่ากวาดขึ้นไปไว้ทางพม่า
คือเอาไปย้ายที่ด้วยโอ้ฆ่าซะเยอะคุณวีระเพราะเจ็บใจที่พระมหาอุปราชาไปสิ้นพระชน
อืม อ่า
นะฮะเรื่องนี้ขอตะเอาไว้
ต่อไว้ก่อนตาไว้ก่อนเอาละอาจารย์อันนี้พอได้ภูมิหลังเรื่องยักษ์ไข่ละ
นะ เอาละนี้ พอหลับตาเห็นภาพยักษ์ไข่ได้ไหม
อ่า
นะนี่ยักษ์ไข่ก็มีปราการทั้งอารักันโยมา
อืม
ทั้งแม่น้ำที่เข้าไปลึกทั้งปราการเป็นกำแพง เยอะแยะมากมายก่อนที่จะเข้าไปถึงเนี่ยนะมี checkpoint มี
<laughs> Checkpoint
อ๋อมีพวกป้อมพวกอะไรเนี่ย
เช็ค Checkpoint Charlie นะอาจารย์
<laughs>
<laughs> อ่าต่อ
คุมคือพวกเรือพวกอะไรจะเข้าไปเนี่ยนะฮะแล้วพวกนี้มีอาวุธทันสมัยรบเก่งเอางี้
อืมอืม
พม่าก็ไม่เคยเลยที่จะรบไอ้ชนะไอ้อารักันได้
มันพอพระเจ้าประดุงส่งลูกไปลุย
ครั้งนั้นเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเจอพวกเส้นทางลับอะไรบางอย่างรู้ที่ข้ามเขาไปได้
อืมอืมอืม
นะคือปกติไปทางน้ำไง
อ่าอ่า
นะที่สรุปง่ายๆว่าคราวนี้รบชนะอารักัน
พอพระเจ้าประดุงชนะอารากันยักษ์ไข่ปั๊บก็รู้สึกว่า
รู้สึกว่า ยิ่งใหญ่มากพระองค์เนี่ยยิ่งใหญ่มากมีความมั่นใจจึงมีความคิดว่าแม้กระทั่งจะรบกับจีนก็ดีหรือจะรบกับพวกโมกุลก็ดี
อ๋อ เออ เออ
พร้อมที่จะรบแต่อยากกันนั้นเลยเอา
ลบกันไทยดีกว่า
ไทยก่อนมันคือผมไม่เข้าใจวิธีคิดของแก
ไม่ เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์คือไม่เข้าใจผมก็ไม่เข้าใจ ก็จะไปรบกับจีนก็ไปรบซิจะไปรบกับโมกุลของอินเดียก็ไปแล้วทำไมคิดไปคิดมาถึงออกทางไทยล่ะ
คือถ้าสมมติจะมีกรณีเนี่ยฮะมันมีอยู่ 2-3 กรณีด้วยกันก็คือว่า
ครับครับ
หนึ่งอยากจะแสดงให้เห็นถึงปริศดาพินิหารอย่างน้อยที่สุดต้องเทียบพี่ชายได้
อืม
คือมังระ
อืม
ซึ่งเคยรบชนะไทย
อ่า
นะอันดับที่สองเนี่ยนะฮะ อาจจะมีกรณีมีปัญหามีอะไรที่เป็นคอนฟ lict กันอยู่
อืม
นะฮะที่คล้ายๆกับว่าพอเห็นเราตั้งตัวได้อะไรได้เนี่ยนะฮะ
ชักตั้งหลักได้ละ
เพราะฉะนั้นการที่จะแสดงตนเป็นพระเจ้าจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ได้เนี่ย
อืมอืมอืม
นะฮะเทียบได้อย่างพระเจ้าบุเรงนองในอดีตหรือเทียบได้อย่างพระเจ้าเซงพยูเชงพี่ชายเนี่ย
ครับ
อันหนึ่งก็ต้องปราบไทยให้เห็น
อืมอืมอืม
นะเพราะนั้นอันนี้อาจเป็นเหตุผล
ที่ทำให้
นอกเหนือจากเรื่องมอญ
อ่า
นอกเหนือจากเรื่องมอญ
ครับ
ครับ
ผมปูเรื่องอย่างนี้กันแล้วกันอาจารย์คือคล้ายๆว่าตอนที่เสียกรุงแล้วเนี่ย พม่าเนี่ยไม่ได้ส่งคนมายึดครองแล้วก็ไม่ได้เป็นลักษณะประเทศสลาอะไรต่ออะไรคือพูดง่ายๆว่าคือมันก็คิดว่ามันปราบเราเหี้ยนเตียนละ
ไม่ครับไม่ครับ ใช่ครับ
เราก็ใช้เวลาฟื้นฟู15 ปีในสมัยพระเจ้ากรุงธน
ใช่ครับ
นะครับพอมันเริ่มแข็งขึ้นมาทางพม่าเนี่ยมันมีปัญหาน้อยแล้วมันไปจัดการอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ ครับ
พระเจ้าประดุงตัดสินใจจะส่งทำศึกใหญ่
ใช่ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้พม่าก็แพ้เรามาบางศึกใช่ไหมอาจารย์
คือก่อนหน้านี้ก็แพ้อย่างเช่นศึกบางแก้วนะครับ
อ่า
ศึก อาซาบุนกี้ก็ถือว่าถึงแม้ว่า
อีเวนต์
จะชนะนั้นก็ไม่ได้ตีกรุง
อ่า
นะก็ต้องถอยกลับไป
ครับ
ครับ
คราวนี้ ตอนพระเจ้าประดุงตัดสินใจอาจารย์บอกว่าศึกเก้าทัพแต่จริงมันไม่ได้มาเก้าทัพใช่ไหมอาจารย์
มา5ทางครับ
มาห้าทางเก้าทัพแต่ห้าทางนะ
มา5 ทาง ถูกต้องครับ 9ทัพแต่5ทาง
โอเค อาจารย์ลองวาดภาพแล้วกันอ่ะมา
คืออย่างนี้นะครับ
ครับ
ศึก9ทัพแต่ยกมา5ทางเนี่ยนะฮะ ผมจะขอบอกนี้ก่อนว่าศึก9ทัพเนี่ยมัน2 2 3 2 2 8นะครับ
2328
แต่ว่าพระเจ้าประดุงเนี่ยมีการเตรียมการเนี่ยเชื่อว่าน่าจะก่อนหน้า2328แล้ว
อืม
เพราะว่าคุณวีระทราบไหมว่าผมไป ได้มีโอกาสไปเห็นอะไร
อืม
เห็นแผนที่ทางการทหารของพม่า
อ่า
นะฮะมีร่องรอยเชื่อถือได้ว่าพม่าได้มีการส่งจารชนเข้ามา ศึกษาผังเมืองธนบุรี
อันแน่
นะฮะแล้วทำแผนที่ขนาดใหญ่ ความยาวเนี่ยสักประมาณ2 วากว่าเกือบ3 วา
โอ้โห
ใหญ่มากครับ
โอ้โห
ถ้าสมมติว่าอยากจะดูตัวจริงเนี่ยนะฮะต้องไปที่ทางพระราชวังของสมเด็จพระเจ้าตากสินปัจจุบันนะฮะ
อืมอืม
ที่กรมอุทหารเรือทหารเรือตรงนั้นนะฮะ
ครับ
ก็จะเห็นแผนที่ตัวนี้
อ๋ออ๋ออันนี้ไปดูเห็นด้วยตาเราเองได้เลยเหรออาจารย์
เห็นได้เลยครับ
อ๋อเหรอ
นะฮะเพราะว่าผมได้ให้ต้นฉบับของเอาไว้นะครับกับทางโน้นซึ่งคือต้นฉบับหมายความว่าผมมีต้นที่ผมไปก๊อปปี้มานะฮะ
อ๋อ หมายความว่าอาจารย์ไป อาจารย์ไปก๊อปปี้มาจากพม่าว่างั้นเถอะ
คือมีเพื่อนฝรั่งคนหนึ่งท่านไปก๊อปปี้มาเป็นบลูพรินท์
อ่า อ่า
แล้ว ท่านก็ไปถ่าย ถ่ายสไลด์เนี่ยเจาะเป็นจุดๆนะฮะเราก็ได้ทั้งบลูพรินท์และก็ได้ทั้งตัวสไลด์
อ่า อ่า
ผมก็เอาต้นแบบเนี่ยนะฮะให้กับทางนั้นเพราะทางนั้นเขาเข้มแข็งทำวังพระเจ้ากรุงธนกันอยู่
อ๋อโอเคโอเค
นะฮะก็พอได้ปั๊บเขาก็ไปเอาทำขยายเท่าของจริง
อ่าเอาละเอาละ
นะฮะก็จะเห็นคือพม่าเนี่ยเราจะเห็นวังพระเจ้ากรุงธนอย่างละเอียดกว่าที่เราคิดไว้
อืม
เยอะผมคิดว่าถ้ามีโอกาสภายในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยผมจะเขียนหนังสือเกี่ยวกับวังพระเจ้ากรุงธนหน่อย
อืมอืมอืม
จากแผนที่ตัวนี้
อ่าอ่าอ่า
นะฮะเสร็จแล้ว
แสดงว่ามันส่งจารชนมาสืบก่อนจะยกทัพใหญ่มาแล้ว
คุณ ซึ่งเป็นจังหวะที่ผมเชื่อว่าใกล้กำลังจะเปลี่ยนรัชกาลคือจากสมเด็จพระเจ้ากรุงธนว่าคือผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงต้นสมเด็จพุทธยอดฟ้าซึ่งยังไม่ได้ย้ายพระบรมมหาราชวัง
โอ้โห อ่า จากฝั่งนี้
ข้ามไปใช่ครับ
จากฝั่งกรุงฝั่งพระนครฝั่งธนบุรีมาฝั่งพระนคร
ใช่ครับใช่ครับเป็นนั้นเพราะว่าในบริเวณแถบตรงวังพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยมีภาพเคหสถานอันหนึ่งที่เขียนไว้ในแผนที่แล้วเขียนว่าเซจีเองแปลว่าบ้านของพระยาจักรี
อืม อันหน้าโอ้โหไอ้นี่มันดูขนาดดูพิกัดเลยนะอาจารย์นะ
นะฮะ คุณวีระครับหมู่บ้านของมอญเนี่ยนะฮะซึ่งตั้งแต่เกาะเกร็ดลงมาเนี่ยนะฮะพม่าสามารถจะรู้ได้ว่าหมู่บ้านไหนเนี่ยนายหมู่บ้านชื่ออะไร
อืม โอ้โห
ครับเช่นจักรีมอญเช่น มีชื่อระบุเอาไว้เลย
โอ้
นะฮะ
โอ้
เพราะฉะนั้น เขามีจารชนซึ่งอาจจะเป็นมอญก็ได้ดีไม่ดีนะฮะ
เออเออเออ
ที่มีความสามารถนี้ผมเอาอันนี้ผนวกกันให้เห็นว่าก่อนจะมา2328เนี่ยได้มีการพยายามศึกษามาก่อนหน้าแล้ว
อืม
ถึงแม้ว่าช่วงนั้นกำลังคิดจะทำศึกกับอารักันก็ดี
อืมอืม
คราวนี้ยกมา5ทาง
อืม
5ทางเนี่ยมีเส้นมริด อันนี้ผมพูดตามหลักฐานพม่านะ
อ่า
พงศาวดารหอแก้วเอางี้และพงศาวดารราชวงศ์คองบองผมใช้2ตัวนี้ควบกันนะฮะ
อ่า
1เส้นมริด2เส้นทวาย
อ่า
3เส้นเชียงใหม่
อ่า
4เส้นระแหงนะฮะ5เส้นด่านพิธี3องค์
อ่า อ่า
ทัพที่ยกเข้ามาแต่ละทางเนี่ยนะฮะอย่างมริดเนี่ยประมาณ 10,000 นะฮะทวายนี่
อ่า
10,000 นะฮะแสดงว่า
อ่า
เส้นทางที่จะเข้าทาง เส้นทางตอนล่างเนี่ยด่านสิงขรหรืออะไรก็ว่าไปก็ประมาณ 22,000นะฮะเข้าทางเชียงใหม่คือเข้าทางเส้นที่เชื่อว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
เนมิวศรีหบดีเคยได้ใช้มานะฮะก็
อืม อืม
33,000นะฮะ เข้ามาทางระแหง
อืม
5,000นะฮะเข้ามาทางระแหง 5,000 แต่เข้ามาทางด่านพระเจดีย์3องค์เนี่ยนะฮะ
อืม
กำลังไพร่พลเนี่ยจะรวมแล้ว
โอ้โห
87,900นะฮะ
อันนี้ทัพหลัก
ทัพพระเจ้าประดุง
อ่า
เข้ามาทางเส้นสายโยก
อ่าอ่า
87,900 นะฮะมีทัพช้างนี่500ทัพม้า
โอ้โห
8,400 แล้วก็ไพร่ราบอีก 79,000
โอ้โห
นะฮะรวมกำลังครั้งนั้นทั้งหมด5ทางเนี่ยเป็นพลถึง 147,900 มากกว่าศึกสงครามคาวเสียกรุง2310มากกว่าศึกอาแซบุนกี้เป็นเท่าตัว
อืมอืมอืมโอ้โห
เอางี้ละกันจะได้เห็นว่าศึกมันใหญ่
อ่า
ศึกมันใหญ่ทีนี้คุณวีระลองหลับตานึกภาพว่าทัพใหญ่เนี่ยที่ว่ากำลังที่โหมเข้ามาทั้งหมดเนี่ยคือจะเข้าทางด่านพระตีสามองค์
อืม
นะฮะประดุงเนี่ยวางแผนไว้อย่างนี้ว่า แกล้งส่งมาซะอันนี้พูดตามพงศาวดารพม่านะ
ครับ
หลายๆทาง
อืม
กองทัพของเราเนี่ยจะได้พวักพวน
เออแยกกำลังแยกกำลังแยกกำลังกันไปรับอืม
จะแยกกำลังไปไหนดี นะฮะและเส้นทางด่านพระเจดีย์สามองค์เนี่ยก็จะได้จู่เข้าตีได้เต็มที่
อืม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 
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นกำลังหลักเนี่ยจึงเป็นกำลังที่มาทางเส้นด่านพระเจดีย์สามองค์
อ่าฮะ
เอาอย่างนี้
อ้าว
นะฮะนี่คือแผน
อืม
นะฮะ ทีนี้ บนแผนนี้เนี่ยนะฮะต้องถามว่าทำไมยกเข้าทางด่านพระเจดีย์สามองค์
ใช่
ปรากฏว่าพระเจ้าประดุงเนี่ยนะฮะแกเตรียมศึกครั้งนี้เป็นแรมปี
อ่า
แกก็ส่งนายทหารมาทำนาที่เมืองมอตมะเพราะมันเป็นเมืองประชุมพลหลัก
โอ้โห อืมอืม
ปรากฏทำนาอีท่าไหนไม่รู้มันเก็บเสบียงไม่พอ
อ่า
พอเก็บเสบียงไม่พอเนี่ยประดุงไม่รู้
อืม
ผมเชื่อว่าประดุงไม่รู้ประดุงเนี่ยพอมาเรียกประชุมนายทัพนายกองที่มอตมะเนี่ยจึงรู้ว่าเสบียงไม่พอ
อืม อ้าว
พวกโกรธมากเลยนะเอาหอกเขวี้ยงไปใส่ไอ้คนที่เรียกมาเก็บเสบียงนะ
เออ
ฮะเรียกว่าโกรธมากคราวนี้ทัพกษัตริย์เนี่ยยกมาแล้วเนี่ยนะฮะจะไม่ได้เข้ารบเลยจะกลับเนี่ยมันลำบาก
อ่าเสียของ ต้องบอกว่าเสียของอาจารย์
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ
อืม
ประดุงก็ต้องคิดสละตะว่าเอ๊ะเว้ย
ต้องไปทางไหนที่มันเร็วที่สุดอ่ะ
จะไปทางไหนที่เร็วที่สุดเพราะงี้ทางเร็วที่เป็น
อืม
surprise attack เนี่ยมันต้องด่านพระจีสามองค์ทางอื่นไม่ได้
อ่า
นะฮะเป็นเหตุให้พอวางแผนแยกทัพแล้วเนี่ยทำให้เราพะวกพะวนแล้วเนี่ยนะฮะปล่อยข่าวปล่อยอะไรไปเนี่ยทัพใหญ่นี่กะพุ่งเข้าหัวใจเลย
อืม
นะฮะก็คือเข้าลงทางด่านพระจีสามองค์
อืม ครับ
นะฮะเพราะนั้นนี้ ทัพที่ลงทางด่านพระจีสามองค์อันดับแรกสุดคุณวิระนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าพอเริ่มออกจากมอตมะปั๊บเนี่ยเสบียงมันขาดอยู่แต่ต้น
อืม
เห็นไหม
ครับ
เสบียงมันขาดอยู่แต่ต้นเพราะนั้นคน 80,000 กว่าเนี่ยจะใช้อะไรเลี้ยง
เออ
เอางี้ก่อนจะใช้อะไรเลี้ยงนะฮะทีนี้
อ่า
กลับมาดูทางฝ่ายเรา
อ่า
ครั้งนี้เนี่ยนะฮะชนะเนี่ยต้องให้เครดิต 2-3 เรื่อง
อืม
เรื่องแรกการข่าวของเราเนี่ยฉมังมาก
อืม อืม
คือเรารู้แล้วว่าพม่าเนี่ยจะยกเข้ากี่ทางอะไรเงี้ยนะฮะแล้วทัพหลักเนี่ยมาทางไหน เราจึงเห็นว่า
อืม
ขุนทัพสำคัญที่มารับศึกพระเจ้าในศึกเก้าทัพเนี่ยจึงมารับทางเส้นด่านพระดีสามองค์ที่ท้ายสุดเกิดยุทธภูมิลาดย่า
อืมอืมใช่ครับ
ใช่ไหม ไม่ได้ไปยกทางเชียงใหม่หรือทางอื่น นะเข้ามารับทางนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็รู้กันอยู่นะฮะว่าอันเนี้ย เรามีการข่าวที่ดีอันดับที่สองครับคุณวีระ
ครับ
กองโจ
กองโจร
รฉมังมาก
อืม
เอางี้ผมขอพูดถึงการข่าวนิดหน่อยก่อน
อ่าอ่า
การข่าวเนี่ยนะคุณวีระอันนี้ไม่มีในหลักฐานไทยเท่าไหร่
อืม
มีในหลักฐานของพม่า คือว่าการข่าวของเราเนี่ยเราทำสองอย่างอันหนึ่งเนี่ยเราสืบข่าวให้รู้ว่าเป็นยังไง
อืม
อันดับสองเนี่ยนะฮะเรามีการให้ข่าวพม่าที่คลาดเคลื่อน
น่ะ
เพื่อทำให้พม่าเนี่ยเกิดความเข้าใจที่ผิดพลาด
แล้วก็เป็นรายการยัดข่าวปลอมให้ว่างั้นเถอะ
ครับการยัดข่าวปลอมเนี่ยเรามักจะปล่อยข่าวผ่านเฉลยศึก
<laughs> เออ
นะฮะปล่อยข่าวผ่านเฉลยศึกเพราะนั้นมันมีหลักฐานที่บอกว่าเราเนี่ยได้เอาเฉลยศึกเนี่ยมาเป็นทูต
อืม
นะฮะแล้วส่งอิตาทูตคนนี้เนี่ยเข้าไปเจรจาความกับพม่า
อืม
นะฮะปรากฏว่าอิตาทูตคนนี้ที่เข้าไปเจรจาความเนี่ยก็ไปพูดถึงกำลังของกองทัพไทยซึ่งมีจำนวนมากอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ
อืม
ฮะก็ทำให้เป็นที่ค่อนข้างจะพม่าค่อนข้างจะสับสนนะฮะคือไอ้ทูตที่เราส่งไปเนี่ยที่จริงเนี่ยก็ทำทีเรากับว่าเราจะขอไปเจรจาสงบศึกอะไรเงี้ยพอไปถึงแล้วเนี่ยเรารู้เลยพม่าซักอยู่เรื่องเดียวกำลังเรามีเท่าไหร่
อืม อืม
กำลังตรงไหนอะไรเป็นไงเพราะคนนี้ก็ใส่สีใส่ไข่เป็นการใหญ่
อ่า
นะฮะใช่ครับก็เป็นอย่างนี้
อ่า
ทีนี้ ลองดูนะฮะว่า การนี่คือการข่าวของเรา
อ่า
นะฮะสร้างความสับสน อีกอันหนึ่งก็คือกองโจร
อืม
สงครามกองโจรนี่สำคัญเพราะว่ากองโจรเนี่ยเราใช้ตีตัดเสบียง
อืม
นะฮะถ้าตัดเสบียงได้มากเนี่ยนะฮะพม่าจะแพ้ภัยตัวเองเพราะมีข้าวไม่พอกิน
อดตายอดตาย
นะครับทีนี้กองโจรเราจึงเห็นว่าเมื่อสมเด็จกรมพระราชวังบวรขึ้นไปเนี่ยแล้วรู้ว่านายทัพที่ยกเข้ามาล่วงหน้าเนี่ยทำการไม่เข้มแข็งท่านจึงประหารชีวิตหมดเด็ดขาดเลยเห็นไหมฮะและส่งเจ้าขุนเนนขึ้นมาซึ่งตอนหลังสมัยหลังมันมีการสร้างเขื่อนเจ้าขุนเนนอะไรตามชื่อนั่นแหละ
อืม อืม
นะฮะคือคนที่เป็นคุมกองโจรมา
อืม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 ครับผม
เอาแล้วนะคุณวีระ กองทัพพระเจ้าประดุงเนี่ยมัน 80,000 กว่า
อืม
ถ้า 80,000 กว่าซึ่งขาดเสบียงมาแต่เบื้องต้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันจู่ลงมาตีทีเดียวไม่ได้คุณวีระ
อืมอืม
เพราะว่ามันไม่รู้ว่าอนาคตมันเนี่ยจะเป็นยังไงแน่
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นทัพของประดุงเนี่ยจึงมีแบ่งเป็นทัพหน้าทัพหลวง นะฮะ
อ๋อ
ทัพหน้าเนี่ยปล่อยลงมาก่อน
อ่า
นะฮะและทัพหลวงเนี่ยจึงยกมาตั้งอยู่ที่ ไซโยกเพื่อจะตามลงมาอีกทีหนึ่ง
อืมฮึอืมฮึ
ดูนะฮะเสร็จแล้วปรากฏว่าการปะทะของเราจริงๆเนี่ยปะทะเฉพาะทัพหน้า
ครับผม
ไม่ได้รบกันทั้ง
อืม
80,000นะฮะทัพหน้าของพม่าที่ปล่อยลงมาเนี่ยนะฮะมันก็ยกเข้ามาทางแควน้อยและตัดเข้าแควศรีสวัสดิ์
อืม
นะฮะยกลงมาทางเมืองกาญจนบุรี
อืมอืมอืม
นะเข้ามาทางด้านนั้น
ครับ
ทีนี้ ไอ้กองทัพอันเนี้ยที่ยกเข้ามาเนี่ยนะฮะทัพหลวงก็เป็นทัพที่ยังอยู่ทางตอนใน
อ่า
ไม่ได้ลงมาด้วยนะฮะก็จะกะว่าทัพนี้จงมาเก็บเสบียงมาเตรียมการมาอะไรต่ออะไรหลายๆอย่าง
ครับผม อืม
ทางฝ่ายเราเนี่ยนะฮะ ถ้าดูในหลักฐานเดิมของสมเด็จกรมพระยาดำรงเนี่ย
อืม
สมเด็จกรมพระยาดำรงจะบอกว่าเราเนี่ยมาสร้างชัก ค่ายเป็นปีกากันให้พม่าเนี่ยติดอยู่บนเขา
อืม
จำได้ไหมฮะลงมาไม่ได้ตำราเรียนปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
จำได้ครับ อืมอืมอืม
นะฮะ ผมได้เขียนไว้ในหนังสือพม่ารบไทยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ชี้ว่าผมไม่สู้จะเห็นด้วยนักทีเดียวกับทฤษฎีปิดตรอกตีพม่า
อืมอืม
นะฮะเพราะว่าทัพพม่าเนี่ยนะฮะมันสามารถจะลงมาได้ อย่างน้อยก็สองทาง
อืม
นะฮะคือหนึ่งทางแควน้อย ลงมาจนถึงปากแพรกได้เลย
อ่าฮะ
นะฮะดูไม่ว่าเราปิดตรงไหนปิดไม่อยู่
อืม
นะฮะอีกอันหนึ่งคือตัดเข้าทางเมืองกาญจนบุรีเก่าก็เข้าได้
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นสงครามครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นสงครามที่เราไปปิดอยู่ตรงปากทางออกของภูเขาให้พม่าติดอยู่ แต่เป็นสงครามที่กรมพระราชวังบวรเนี่ยต้องเข้าไปยึดจุดยุทธศาสตร์ทุกจุด
อืม
ไม่ให้พม่าเนี่ยประชุมพลได้
อืมฮึ
หรือเทกำลังลงมาและ จะดำเนินการได้
อืม
กองกำลังไทยจุดแรกเนี่ยนะฮะไปตั้งอยู่บริเวณที่หลักฐานพม่าเรียกว่าเมียโศ
เมียโซ
เมียโศ
แปลว่า
คำว่าเมียแปลว่าแม่น้ำคำว่าส่งแปลว่าศพ
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นคือจุดน้ำศพ จุดน้ำศพเนี่ยนะฮะมีอยู่จุดเดียวคือปากแพรก
อ่า
นะฮะหรือที่เขาเรียกว่าลิ้นช้าง
อืม
ปรากฏพอเราไปดูหลักฐานที่ร่วมสมัยนะฮะไม่ว่าลบพม่าท่าดินแดงหรืออะไรก็ดีเนี่ย มีหลักฐานยืนยันว่าเราไปตั้งค่ายใหญ่ไว้กันตรงนั้นจุดหนึ่ง
เป็นบล็อกไว้
บล็อกเพราะว่ามันเป็นจุดทางน้ำไงฮะถ้าพม่ามาเนี่ยไม่ว่าจะตัดเข้าทางท่ากระดานแล้วมาลงแควศรีสวัสดิ์หรือไม่ว่าจะลงมาทางไซโยกเนี่ยก็จะต้องมาตรงไอ้เมียส่งเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
นะฮะเพราะนั้นเราตั้งค่ายใหญ่เอาไว้เพราะนั้นผมเชื่อนะฮะลักษณะการรับศึกของเราเนี่ยเป็นอย่างนี้พม่าเนี่ย
ครับ
ยกทัพลงมาและตั้งอยู่ประมาณ ลาดยา
เดี๋ยวอาจารย์ stop ตรงนิดหนึ่ง
ครับ
ผมฉุกคิดขึ้นมาแวบหนึ่งเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นสมัยปัจจุบันเนี่ยไออาณาบริเวณที่เป็นเส้นทางทัพนี่มันคงกลายเป็น เขื่อนไออะไรนะเป็นไอ
หมดละหมดละ
อ่างเก็บน้ำศรีนครินทร์อ่างเก็บน้ำอะไร
ฮะฮะ
ท่วมไปหมดแล้วใช่ไหมอาจารย์
คือถ้าคุณวีระจะศึกษาต้องทำโบราณคดีใต้น้ำ
อ๋อ ผมเข้าใจว่าท่วมไปหมดแล้วใช่ไหมอาจารย์
ครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
เส้นทางทัพเดี๋ยวนี้พม่ายกมาไม่ได้แล้วเพราะมันติดทะเลสาบ
หมดแล้วครับเพราะเดี๋ยวนี้เรากันไว้แล้วฮะท่วมหมด
<laughs> โอเคแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอาจารย์ต่อครับ
นะฮะ นะฮะที นี้ดูนะครับว่าพม่าเนี่ยก็ลงมาทางจะเข้าทางเมืองกาญจนบุรีเก่าว่างั้นเถอะนะฮะ
อืม
ไอ้เราเนี่ยต้องเร่งเดินทัพเข้าไปกำลังรบส่วนแรกเนี่ยเราลงเมียโศ
ครับ
นะฮะ กำลังรบส่วนที่สองเนี่ยนะฮะเราจากตรงนี้เนี่ยเราเข้าคุมเมืองกาญจนบุรี
อืม
จากเมืองกาญจนบุรีเนี่ยเราขยายแนวออกไป
ครับ
นะฮะเหนือตัวเมืองเข้าไปคือขยายเข้าไปในทุ่งลาดหญ้า
อืม
แล้วตั้งค่ายไว้ตรงนั้น
อืม
ทัพพม่าที่ลงมาเนี่ยนะฮะจะแหกเข้าแนวตรงนี้ไม่ได้
อืม
เพราะว่าพม่าเนี่ยมีกำลังน้อยกว่าเรา
อ่า
เพราะว่าพม่ามีกำลังน้อยกว่าเราเนื่องจากกำลังของทัพหลวงเนี่ยมันลงมาไม่ได้
ยังติดอยู่ข้างใน
ตรงสายโยกคือถ้าลงมาเนี่ยมันจะเอาอะไรกิน
อ่า
ถ้าเราตัดเสบียงยิ่งตัดเสบียงใหญ่เนี่ยพม่าจะยิ่งแย่หนักเลยเพราะนั้นทัพหลวงเนี่ยต้องตั้งอยู่บนจุดที่ยังต่อติดกับทางมอตมะและทางอะไรได้
เชื่อมได้ท่อเสบียงจะได้ต่อกันมาได้อืมอืมอืม
ใช่ ใช่ นะฮะใช่เพราะนั้นจึงปล่อยทัพหน้าเนี่ยลงมาตามค่อนข้างจะยถากรรมเพราะว่าระหว่างทางจากทัพหลวงถึงทัพหน้าเนี่ยมันมีช่องเขาเยอะ
อืม อืม
เราก็ตัดเสบียงอยู่
อืม
ไอ้ทัพหน้าเนี่ยนะฮะที่มาเผชิญหน้ากับเราเนี่ยมีอาจจะสักประมาณ 20,000 กว่าไม่เกินนั้นเรามี 30,000 กว่า
ครับ
แล้วเราตั้งแนวปะทะไว้3จุด
อ่า
จุดหนึ่งคือตรงเมียส่งหรือปากแพรก
ครับ
อีกจุดหนึ่งคือที่เมืองกาญจนบุรีอีกจุดหนึ่งคือเข้าไปในทุ่งลาดหญ้า
อ่า อืม
แล้วทำสงครามป้อมค่ายประชิด
อืม
คือยิงปืนใหญ่อัดกัน
อ่า
นะฮะไม่ทำสงครามที่ลงไปแลกคน
ไม่เอาปืนแบบเดินหน้ายิงหากันนี้ไม่เอานะเออ
ใช่ครับ หลักฐานพม่าระบุว่ากองทัพหน้าของพม่าที่ยกมาเนี่ยขาดเสบียงขนาดที่จะต้องเอาเกราะหนังแล้วลงเท้า ที่เป็นหนังเนี่ยมาต้มกิน
ต้มกิน ต้มกินต้มกิน ครับ
เพราะนั้นคือแสดงถึงความขาดแคลนอย่างมหาศาล
อืม
ถ้าทัพหน้าที่ลงมาเนี่ยนะคน 20,000 กว่าเนี่ยขาดของกินขนาดนี้เนี่ยนะฮะทัพหลวงลงมาแล้วมันจะอยู่ได้ยังไง
ยิ่งตายหนักเลยอืม
เห็นไหม ยิ่งหนักเลย
ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นสงครามครั้งนี้เนี่ยอัจฉริยภาพของนายทัพเราเนี่ยก็คือการใช้กำลังน้อย ใช้การข่าว
อืม
แล้วใช้กองโจรได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะ
อืม
ในการทำการชนะพม่าด้วยการ เปลี่ยนยุทธศาสตร์หลักของเราคือแทนที่จะใช้ตัวพระนครเป็นฐานรับศึกกลับไปรับศึกนอกเมือง
ครับ
นะฮะแล้วพัฒนากระบวนการรับศึกได้อย่างสูงสุด
อืม
นะฮะเพราะนั้นสมมติจะเปรียบเทียบภาพ
อืม
พัฒนาการสูงสุดของการใช้ตัวพระนครเป็นฐานรับศึกต้องสงคราม 2309 ถึง 2310 พัฒนาการ
อืม
ที่เข้าขั้นใกล้จะสูงสุดแล้ว ของการรับศึกนอกพระนครคือศึกเก้าทัพโดยเฉพาะยิ่งกรณีศึกลาดยา
นั้นสรุปความคืออย่างนี้อาจารย์ทัพที่ไปรบกันก็เป็นทัพส่วนหน้าของทัพหลวงของพระเจ้าปดุง
เท่านั้น
มาเจอกับทัพของกรมราชวังบวรกับ
ใช่ ซึ่งเป็นทัพใหญ่นะเป็นกำลังหลัก ซึ่งเป็นกำลังหลัก
พอรบกันแล้วที่ทุ่งลาดหญ้าเนี่ยพอแพ้ปั๊บเนี่ย <coughs> พม่าก็ด้านอื่นก็ระทดระทวยหมดนี่ไงอาจารย์หรือว่าหยุด
คือพอทัพตรงนี้แพ้เนี่ยนะพอทัพหน้าแพ้เนี่ยนะฮะทัพหลวงเนี่ยมันลงไม่ได้
อ่า
ทีนี้ทัพหลวงเนี่ยคือทัพที่เป็นกำลังหลักเป็นทัพได้เสีย
อ่า
เพราะว่า จะตีกรุงชนะเนี่ยทัพหลวงเนี่ยต้องเป็นตัวทัพนำเพราะกำลังหลักเนี่ย
กำลังไหลอยู่ที่นั่น
อ๋อตั้งไม่รู้กี่เท่าตัวอยู่ตรงนั้น
อืม
ถ้านี่ทัพหลวงมันลงไม่ได้เพราะมันทัพหน้ามันไม่ผ่าน เห็นไหมฮะแล้วมันขาดเสบียงไปหมดเพราะนั้นทัพหลวงต้องถอย
ครับ ผมอันสรุปความอย่างนี้อาจารย์นะเอาเป็นว่าศึกเก้าทัพเนี่ยเป็นความพยายามครั้งสำคัญที่สุดของพระเจ้าประดุง
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ต่อเนื่องมาที่ศึกท่าดินแดง
ใช่ครับขีดติดกันเลยครับ
ซึ่ง เป็นจุดที่เรียกว่ายุทธศาสตร์นั้นก็เรียกว่ามาหลายทัพหรือจะอะไรก็เรียกว่าล่มสลายไปละ
ล่มสลายแล้วครับคือ
การนี้ก็เป็นฝั่งพม่าก็อยู่ทางพม่า ฝั่งไทยก็ฝั่งไทย
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
ฝั่งไทยก็รัชกาลที่หนึ่งต่อเนื่องรัชกาลที่สองแล้วก็รบกับพม่าครั้งสุดท้ายในสมัยรัชกาลที่สองพอรัชกาลที่สามก็ไม่ได้รบกันละ
คือถ้าจะรบกันเนี่ยอย่างเช่นก็บอกรัชกาลที่สี่ก็ศึกเชียงตุงนะฮะ
มัน อย่างนี้เราไม่ถือว่าเป็นศึกละถือว่าเป็นปะทะชายแดนเล็กๆน้อยๆ
ใช่ครับใช่ครับทีนี้มันมีตัวแปรอันหนึ่งนิดเดียวที่ผมอยากจะฝากไว้คือว่า
ทั้งครับ อ่า
พอหลังจากพระเจ้ารัชกาลของพระเจ้าประดุงเนี่ยนะฮะก็เป็นรัชกาลของพระเจ้าปาจีดอ
อ่า ปาจีดอ
นะพระเจ้าปาจีดอเนี่ยก็ประมาณ2362ถึง2380
ก็ค่อมรัชกาลที่สอง
ที่ ครับ
ค่อมรัชกาลที่สองรัชกาลที่สามเรา
ครับทีนี้ในช่วงนี้มันเกิดเหตุการณ์สำคัญอันหนึ่งที่ทำให้พม่าเนี่ยตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ยไม่มีทางแล้วนั่นคือเกิดศึกสงครามอังกฤษพม่าครั้งแรก
หมดสิทธิ์ อืม
เพราะฉะนั้นพม่าเนี่ยรบศึกพระเจ้าประดุงนี่เสียหายหลักแล้วก็ ไม่มีทางแล้วกว่าจะฟื้นมาได้พอจะค่อยๆฟื้นมาเนี่ยนะฮะก็ไปเจอสงครามกับอังกฤษเข้า
สองครั้ง
พอพ่ายแพ้กับอังกฤษปั๊บก็เลิกพูดได้แล้วฮะการที่จะมีศึกกับเราไม่มีโอกาสอีกแล้ว
หลังจากพระเจ้าอะไรของอาจารย์นะที่แพ้ พม่าอังกฤษครั้งที่สอง
อ๋อ คนสุดท้ายนี่คือพระเจ้าทีบอ
ก่อนทีบอมินพระเจ้ามินดง
นะฮะ มีมินดงตอนนี้ไม่ได้รบ กันอังกฤษสมัยมินดงเนี่ยนะฮะเกิด
ทำสัญญาสงบศึก
ครับแต่ว่าเกิดศึกไอ้เชียงตุงกับเรา
โอเคสมัยรัชกาลที่สี่
นะฮะ ครับแล้วพอตกมาถึงทีบอเนี่ยนะฮะทีบอคนนี้เนี่ยนะฮะที่ทำสงครามแพ้อังกฤษในปี2428เนี่ยนะฮะแล้วก็ถูกเนรเทศไปอยู่อินเดีย
ไปอยู่อินเดียเลย
นะฮะ คนนี้เองที่ เรามีเรื่องพม่าเสียเมือง
หม่อมราชท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ก็เขียนเป็นเรื่องของพม่าเสียเมืองไว้
นะฮะ ถูกครับคนนี้สมัยก่อนเนี่ยนะฮะ เราเรียกคนนี้ว่าสีปอ
สีปอ
นะฮะหรือสีปอเมงสมัยครั้งแรกที่พม่ารบกับอังกฤษเนี่ยเราหัวเราะเยาะอังกฤษนะเราบอกไอ้อังกฤษเสร็จแน่บังอาจมารบกับพม่า
เออเออ อ่า อ่า
ที่ไหนได้มันชนะ
อืม
และพอตอนเนรเทศเนี่ยนะฮะ กระทบกระเทือนความรู้สึกเรามากเลย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นะฮะ ก็เป็นอันจบสิ้นกันทีตรง
จบ จบ ตรงพระเจ้าสีปอยุคกษัตริย์ของพม่าพระ
ยกกษัตริย์ของพม่า ใช่
ราชวงศ์อลองพญาก็จบสิ้นไป
ก็จบสิ้นไป
ขอบพระคุณอาจารย์มาก
นะฮะ ครับ
ผมไม่มีคำถามเหลือแล้วนะฮะ
ครับครับ
ถ้าเหลือจะเก็บไว้ตอนต่อไปเราจะคุยกันเรื่องมอญถ้ามีโอกาสอาจารย์นะ
ครับไม่เป็นไรครับคุณวีระครับ
ครับผมขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
ครับยินดีครับคุณวีระครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ